มีหลายๆคนนะฮะยังเข้าใจอยู่ว่าจัดฟันเนี่ยต้องมีการถอนฟันเสมอ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าไม่จริงนะครับ ผมยืนยันเลยว่าคนส่วนใหญ่สามารถจัดฟันได้โดยไม่ต้องถอนฟันครับ เคสที่จะถอนฟันนะครับคือกรณีที่ฟันยื่นมากและซ้อนเกมากเท่านั้นครับ เทคนิควิธีการทำให้ฟันเรียงได้โดยไม่ต้องถอนฟันนะครับมีหลายวิธีนะครับ ยกตัวอย่างที่จะใช้บ่อยๆนะครับก็คือการถอยฟันนะครับ การขยายขากรรไกรหรือเป็นการตะไบฟันให้ฟันมีขนาดเล็กลงเพื่อสร้างพื้นที่ให้ฟันเรียงได้ ให้ภาพมาเล่าเรื่องราวดีกว่าครับ มาดูกันว่าเคสที่มันไม่ถอนเนี่ยมันทำได้ขนาดไหน ให้ดูแบบเยอะๆกันก่อนเลย เคสนี้ไม่ได้ถอนนะครับ ขยายขากรรไกรอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ได้ถอนใช้วิธีการตะไบฟัน เคสนี้มีสบค่อมนะครับ สังเกตจะมีเขี้ยวด้านซ้ายบน จะให้ดูว่าก็ไม่ได้ยื่นออกมาเท่าไหร่ เคสนี้ก็ซ้อนเกยเยอะครับ ไม่ได้ถอนเช่นกัน เคสเดียวกันนะครับ มองด้านข้างก็ไม่ได้ยื่นออกมานะครับ เคสนี้ฟันหน้าล่างเกยเยอะเลยเห็นไหมครับ จัดออกมาก็ไม่ต้องถอนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยื่นออกมาด้วย เห็นไหมครับว่าหลาย ๆ เคสเนี่ยก็มีฟันซ้อนเกยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องถอนฟันเสมอไป